สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nationejobs.com กันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปอัปเดตกันเลยค่ะ โรงพยาบาลเจ้าพระยา ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางระดับสากล เปิดรับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อรองรับการขยายงานในตำแหน่ง อายุรแพทย์ สาขาประสาทวิทยา โรคหัวใจ โรคเลือด ผู้สนใจสมัครงานสามารถติดต่อได้โดยตรงที่เลขาแพทย์ หมายเลขโทรศัพท์ 02 434 1111 ต่อ 3417 มาต่อกันที่ Chevron Corporation องค์กรด้านพลังงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ดำเนินงานด้านพลังงานที่ครบวงจร ตั้งแต่การสำรวจ การผลิต การกลั่น การตลาด และการขนส่ง รวมไปถึงการผลิตไฟฟ้า ช่วงนี้เปิดรับสมัคร Petroleum Engineer อัปเดตตำแหน่งงานใหม่ได้ทุกวันที่ Facebook /NationejobsFan Twitter @nationejobs และ LinkedIn Nationejobs ค่ะ